รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเจอเราสองคนอีกแล้วธนบุรีวาไรตี้ on ที
ครับผม
วี นะคะออนพนิตารายงานตัวแล้ว
กับผมพี่เจโก้ซ่าครับขวัญใจมหาชนครับ
ใช่แล้วนะคะนี่วันนี้ถือฝาแฝดพี่พี่โก้มาด้วย
อะไรเนี่ย อะไร
ใช่แล้วนะคะ
แหม
น้องน้องน้องบัฟ
ชื่ออะไรนะ
น้องบัฟ
อือหือ
บัฟฟโรชื่อเต็มเต็มอันนี้ชื่อเล่นนะคะ อ้าววันนี้ธนบุรีวาไรตี้ on ที วี ของเรานะคะตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มๆค่ะเราจะมีเรื่องดีๆนะคะมาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะเอ็ม
ครับผม ฮะ ครับ
วี สวยๆแล้วก็รวมถึงเพลงเพราะๆด้วย
รวมไปถึงศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะที่จะมาเยี่ยมเยียนรายการของเราอยู่เป็นประจำ
ใช่แล้วเลยค่ะ
และที่ตรงนี้เนี่ยนะครับผม
ที่แห่งนี้
ณที่แห่งนี้ที่พักจิตณที่แห่งนี้ที่พักใจ
ทำไมคะ
เดี๋ยวจะมีคนมานั่งตรงนี้แหละ
<laughs> พูดให้ตื่นเต้นทำไมก็ไม่รู้
แล้วบอกได้เลยว่าวันนี้พิเศษเอาใจน้องอ้อนนะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะน้องอ้อนบอกเคยเคยบอกพี่มาว่าชอบหนูมากเซอร์ผมยาวๆวันนี้นี่เลยนะฮะเพราะว่านักร้องคนนี้เนี่ยเป็นอดีตนักร้องนำวงนากา
อืม เออสเปคสเปค
พอพูดไปเนี่ยใครก็ต้องรู้จักนั่นก็คือพี่แสนสอเพลินจิตนะครับเป็นอดีตแชมป์นะฮะ
อ๋อ บ้า <laughs> ไม่ใช่นักมวยเขาเป็นนักร้อง
ฮะ อ๋อเหรอ
เออนะ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้เพลงนี้ดังมากร้องกันแบบว่าทั่ว
อ่าฮะ
ทั่วบ้านเลยอะ
อือหือเพลงอะไรคะพี่
คิดถึงเธอ
โอ้เพลงนี้นี่แบบว่าดังกระหึ่มไปเลย
ใจคนไม่แน่นอนมันยังย้อนเหลือเกินนะใจ
อุ้ยนี่แบบว่าแฟนพันธุ์แท้เลยเนี่ยร้องเป็นด้วย
ใจอันแค่นิดเดียวจะไปทางไหนก็เจอแต่หน้าเรา
ไม่ใช่แล้ว <laughs> พอละพอละพอละ
เอาไม่ใช่เหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอตัวจริงๆให้เขามาร้องให้ฟังดีกว่าเพราะว่าพี่ฟังมานานแล้ว
อ่ะฮะ ใช่แล้วนะคะเพราะตอนนี้ ค่ะต้อนรับพี่แสนนากาด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสั
ะพี
บ
ดีครับ
่แสนเชิญนั่งเลยค่
สวัสดีครับโทษนะครับ
ครับผมเดี๋ยวฮะเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ะ
นะ
มาครับ
นี่
เชิญเลยครับผมอ่า
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะวันนี้มาพร้อมกับกีตาร์คู่ใจเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเมื่อสักครู่นี้ไปสัมภาษณ์วิทยุมาใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ครับผม เอ่อก็ดีมีแฟนๆได้คุยกับแฟนๆด้วยนะครับแฟนๆต้อนรับดีเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
เยอะๆ
อืม
ผม
เลยครับ
อ
นะคะ
ครับ ครับพี่โก้ครับ
ืม
นะคะนานๆทีได้เจอพี่แสนนากาต้องบอกเป็นครั้งแรกเลยใช่
ใช่
ครับ
ไหมคะที่มาเยี่ยมธนบุรีวาไรตี้ on ที วี ของเรารู้สึกไงบ้างคะพี่ความรู้สึกวันนี้
อบอุ่นเหมือนเดิมครับมันมาแล้วรู้จักพี่ๆเพื่อนๆดีเจที่ไม่ค่อยได้เจอกันพอมาเจอกันเอ้า
ค่ะ
เราเจอกันไปแล้วไม่ได้เจอกันปีสองปีก็มีฮะ
อ้าวนะ อ
อื
ครับ
ืม
ม
ต้อนรับดีเลยพี่ๆทุกคน
ค่
ครับผม
นะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอถามดีกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังอยากรู้นะพี่โก้เนาะในส่วนของการก้าวมาเป็นศิลปินสำหรับพี่แสนนากาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะต้อง
ใช่ ใช่
ครับ
เอ่อมีวิธีการหรือว่าจะต้องเอ่ออุปผ่านอุปสรรคอะไรยังไงมาบ้าง
ก็กว่าจะมาขึ้นมาเป็น ศิลปินได้ก็ ใช้เวลานานเหมือนกันครับก็เล่นประจำมันก็
ครับผม
เป็นสิบกว่าปีนะฮะก็ไปเล่นไหนมีใครจ้างก็ไปเล่นใน
อืม
ครับผม
ผับต่างจังหวัดก็ไป
อ
จะเริ่มมาทำเทปมาอยู่กับแกรมมี่โกลด์เราก็
ืม
ใช้เวลานานแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่
ค่ะ
ฮะ
ทุกท่านพี่ตีปากิจทองมาเราเอาไปบูลที่ให้พวกผมมาได้มาอยู่ตรงนี้คือเป็นบ้านหลังที่สอง
อ๋อหลังที่สอง
ครับผม
แล้วก็จะมีงานมีเล่นดนตรีให้คนในประเทศไทยหรือต่างประเทศดู
ค่ะ
เราภูมิใจแล้วผมก็ภูมิใจเออไม่น่าไม่นึกว่าจะได้มาเป็นศิลปิน
ครับผมเพราะว่าหลังจากที่ว่าสร้างชื่อเสียงเพลงดังมากคิดถึงเธอดังแบบว่า
อืม
ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยก็ว่าได้เพราะว่าตอนนั้น ไม่อยากพูดเพราะสมัยก่อนเรียนอยู่แถวยังมัธยมอยู่
อ๋อ
เอาไม่
หัด
ยังเด็กอยู่
ก็อยู่
หัดเล่น
ว่างั้นยังเด็กอยู่
หัดหัดเล่นกีตาร์เป็นก็เพราะว่าเพลงนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อจริง
คิดถึง
ครับ
เหรอคะพี่
เธอ
ขอบคุณมากครับ
อืมครับผม
อืมนะคะต้องบอกว่าเป็นเป็นเพลงที่เอ่อจุดประกายนะคะให้หลายๆคนเนี่ยหันมาเล่นดนตรีกัน
ฮะ ครับ
ครับ
นะคะ
ผม หลังจากวันนั้นจนถึงปัจจุบันที่ว่าเปิดอัลบั้มแรกในสังกัดแกรมมี่โกลด์เนี่ยครับประมาณกี่ปีที่ที่ห่างหายไป
ครับ ครับตอนนั้นก็ที่บอกทำวงนากาสองชุดนะครับพี่โก้สองชุดตอนนั้นปีสี่สองกับปีสี่สี่
ครับผม ฮะ
แล้วเราก็หมดสัญญาเพื่อนๆก็เลย มาออกมาหาเล่นงานประจงประจำแล้วก็มีคอนเสิร์ตตลอดมา
ครับ
พอจากนั้นก็ผมก็หยุดจนเจ็ดปีครับกว่าจะกลับมาได้มาออกอัลบั้มเดี่ยว
ครับ
ครับอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มเดี่ยว ชุดแรกก็ขอแสดงความคิดถึง
โอ้โหเพลง
อ่าเพลงนี้นี่
นะครับ
นี้เปิดตัวมานะ
ดังนะ
ครับแล้วก็
ฮะ โดยเฉพาะเพลงเก็บป่าไว้กินข้าว
เก็บปลาไว้กินข้าวแล้วก็ดูทั่วดูทั่วนะ
อืม
อ่
พี่โก้ครับ
ดูชั่ว
า
พี่ออนครับแล้วก็ เราก็หายไปนานก็เออบอสเราพี่ตีเราก็ให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งก็ได้กลับมาอยู่บ้านหลังเดิม
ครับผม ฮะ
ก็ แล้วก็ออกเพลงออกมาก็ คิดว่าไม่โด่งดังเท่าไหร่แต่ก็พอคนรู้จักทั่วประเทศ
ครับ
นะชุดดูทั่วนะครับดูทั่วดูทั่ว
อืม
ฮะ
กินแรกของโคราชครับพี่โก้นั้นมาชุดสองก็ฝนแล้วลืมที่โคราช
ฮะ โอ้เพลงนี้ผมชอบมากเลย
อ่าในโคราชเหมือนกัน
จะบอกว่าเพลงนี้นี่บอกว่าทุกคลื่นนี่ต้องเปิดเลยนะ
ใช่เพราะว่าเพลงนี้ตอนที่พี่เขาออกปล่อยมาเนี่ย
ดังมาก
ครับ
เป็นในช่วงพี่กำลังผิดหวังในเรื่องของความรักฟังและอิน
เป็นช่วงฤดูฝนด้วย
ครับ
ใช
นี่ฝน่จะตกทีไรคนก็จะขอเพลงนี้ตลอดเลยใน
ครับ
ใช่
ครับผม
ในคลื่นวิทยุนะคะ
อ่า
ครับ
นะคะต้องต้องบอกเลยว่าแต่ละแต่ละเอ่อแต่ละชุดแต่ละอัลบั้มรู้สึก
ครับ
ครับผม
ว่าจะจะห่างกันพอสมควรเลยนะพี่
ครับบางทีก็ปกติทำก็ปีหนึ่งชุดหนึ่งแล้วปีครึ่งอ่าปีครึ่งก็สามปีสองชุด
ครับ
แต่ชุดนี้ผมก็ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูว่ามันห่างกันกี่ปีแล้วก็มีชุดที่สองกับชุดที่สามนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับผม
ผมก็เล่นคอนเสิร์ตตลอดคือไม่ได้ไม่ได้พักงานผมเป็นคนที่
ฮะ
อ๋อ
ที่ชอบค่าจ้างนะก็ไปเล่นงานการกุศลบ้างอะไรก็ไป
ครับ
ผมมาดูกับชุดสองกับชุดสามที่ก็ดูมา
ฮะ
เอ้านี่เรามันสามปีแล้วเหรอเนี่ย มันห่างกันสามปีเหรอพี่โก้ครับไม่ไม่รู้ตัวนี่ทำไมมันไวขนาดนี้
ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวใช่ไหม
ใช่ฮะ
อือฮะ
แต่แต่ผมมีอัลบั้มพิเศษ
ครับ
คือแก๊งปากซอยมีชุดหนึ่งพี่โก้
อ่าใช่ใช่ใช่
รวมศิลปินสดๆของแกรมมี่โกลด์ทั้งแปดคนอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
นะ
มีอยู่เพลงหนึ่ง อยากให้พี่ลอง sample ในชุดอัลบั้มพิเศษ
เพลงอะไรคะพี่
เอาอัลบั้มพิเศษแหละครับ
ฮะ
อ๋อ
ก็มีร้องไว้คู่กันกับเดวิดอินทีกับดอนปรกุลแล้วก็มีเพลงร้องหมู่กัน
ครับ ครับผม ครับ
นะอยากรู้เต็มหัวใจอะไรพวกนี้ฮะแต่มีมีเพลงนี้ก็ที่ร้องที่ผมร้องก็ก็คนฟังก็
ฮะ อ่า
ร้องไหนก็ฟังได้จำได้นะฮะ
ครับผม
ฉันเป็นแฟนเธอแล้วเธอเป็นแฟนใคร ถามสักคำได้ไหม ใครเป็นแฟนเธอถ้ายังไม่มีถ้ายังหาไม่เจอใครคนนั้นของเธอ ก็อย่าลืมตรงนี้ยังมีอีกคนประมาณนี้ครับ
ถ้ายังหาไม่เจอให้มาทางนี้
นี่ ยังโสดอยู่นะครับพี่โก้ยังโสดอยู่ฮะ
นี่เป็นคอรัส
ยังสดอยู่ฮะ
สดสดด้วยใช่ไหม
อ่าเอาละว่าทีนี้นะฮะแม่
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวชั่วโมงหน้านี่นะฮะเรามาเจาะ
อ่าดีดีดี ช่วงหน้าไม่ชั่วโมงหน้า
อ่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกับพี่แสนนากา นะครับว่าเขามาเป็นแสนนากาวันนี้ได้อย่างไร
อ่า
บอกได้เลยฮะรายการของเรากำลังเข้มข้นนะครับอย่าพลาดนะครับถ้าเกิดว่าคุณพลาดเดี๋ยวคุณจะดูรายการของเราไม่รู้เรื่องครับ
ขอบคุณมากค่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับผม
โชคดีนะฟ้า
เมื่อความรักมาสุดทาง บางอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ฉันเองไม่เข้าใจ ใครกันที่เปลี่ยนแปลง
แค่สบตาก็พอจะหู ก็เท่าที่ดูฉันก็พอเข้าใจ ว่าเธอแบ่งใจเธอไปให้ใครและอีกวันนานเธอคงขึ้นไปจากกัน แต่ยิ่งหักก็เลยยิ่งยืน จึงได้แค่มือที่บ่มีหัวใจ ยิ่งทำเพื่อเธอไปสักเท่าใดก็ยิ่งเข้าใจ ควรทนหรือควรยอมแพ้ ก็หูตึงหู หูอยู่กับใจ ฝืนทำเต้าใดสุดท้ายก็เจ็บเหมือนกัน อายยังมากัดออก กัดออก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 เอ้ย น้องเฮย ยังมาใจหาย อายยังบัดดีปองดีปะปองน้องรอบ่ไหว เลยปั่นใจ ปั่นใจใครคนอื่น เมื่อหมดแหงดึงคนบ่ฮัก จะปล่อยให้เธอเดินไปตามหัวใจ บ่ฮู้ว่าฉันจะทนมันได้ไหม แต่ยังไง ยินดีรับความเจ็บเอง ก็หูถึงหู หูอยู่กับใจ ฝืนทำเต้าใดสุดท้ายก็เจ็บเหมือนกัน ไอยังมากัดออก กัดออก ออกออกออกเอ้ยน้องเอ๋ย ยังมาใจหาย ไอยังบัดดีปองดีบปองน้องรอบ่ไหว เลยปั่นใจ ปั่นใจใครคนอื่น ไอยังบัดดีปองดีปปองน้องรอบ่ไหว เลยปั่นใจ ปั่นใจใครคนอื่น
ปล่อยให้เธอเดินไปตามหัวใจ ความเจ็บที่เหลือไว้ เก็บอยู่ในใจฉันเอง
ไอยังมากัดออก กัดออก ออกออกออกเอ้ยน้องเอ๋ย
สายทานธรรมนำชีวิตสู่ที่สุดแห่งพุทธบูชาในสัปดาห์วิสาขะ ครั้งที่สามกับกิจกรรมไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ห้าพี่น้องพุทธปัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์หลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมหลวงพ่อบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามและหลวงพ่อเขาตะเคราวัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรีธรรมยาตรายังอารามห้าจังหวัดกับแสนสบายทัวร์อิ่มบุญอุ่นใจไปกลับในวันเดียวเที่ยวแบบพุทธะอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมาชิก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บุคคลทั่วไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีประกันอุบัติเหตุทุกที่นั่ง โทร ศู นย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ ต่อ หนึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งสาม
ยามฝนเลืม วันน้องลืมว่าเมืองโค ราช ค่ารถก็ไม่ชักบาทกรุงเทพโคราชคือกลับยากเกิน ถ้าไม่รักจริงน่าจะบอกพี่ ตั้งแต่นั้นเนิ่น อย่าทิ้งไว้พอกับเธอ ให้พี่เหงาเกินเพราะคอยคนไกล
ว้าวแบบว่าสุดยอดมากๆแบบ
โอ้โหลูกคอนี่สุดยอดนะ
ครับผม
พลังเสียงดีมากๆเลยนะคะ
ครับส่วนหนึ่งของเพลงชุดที่สองฝนเริ่มที่โคราชครับพี่โก้เดี๋ยวครับ
อ่า
อืมนะคะเหมือนกับว่าเป็นการย้อนเลยเนาะ
เหมือนกับผมเลยผมฟังเพลงนี้ย้อนไปอดีต
ทำไมคะ
ครับ
ฝนละลืมอยู่กับโคโยตี้
ไม่เกี่ยวเลยนะคะ
หลบฝนไงฝนตกหนักกลับบ้านไม่ได้
อืม <laughs> ก็เป็นผลงานชุดที่ผ่านๆมานะคะต้องบอกเลยนะพี่โก้คุณผู้ชมนะคะว่า
ครับผม
ครับผม
เอ่อพี่แสนเนี่ยนะคะเอ่อในเรื่องราวของการร้องเพลงเนี่ยเห็นบอกว่าร้องมาตั้งแต่ตอนประถมแล้วอะปสี่ปห้านี่แบบว่าเล่นดนตรีได้แล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ครับก็เริ่มเริ่มเริ่มจะ รู้เรื่องว่ากีตาร์มันเป็นยังไงเบสมันเป็นยังไงก็เล่นหัดเล่นมาเรื่อยๆฮะ
ครับ
อืม
จับนู่นจับนี่แต่เมื่อก่อนแถวบ้านผมก็ เดี๋ยวนี้เขาบอกบ้านผมเป็นบ้านนักดนตรีบ้านบ้านคนที่ร้องเพลงเยอะที่สุดเลยนะฮะ
ครอบครัวดนตรีเลย
ใช่
ครับ
จังหวัดโคราชมีศิลปินชื่อดังหลายคน
อืม ใช
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนชลดา
่ อ่า
ครับ
พี่เสกโลโซ
ครับ
หลายๆคน
ใช่
พี่ก๊อตจักรพันธ์
พี่ก๊อต
ใช่
เอ่ยพี่ติ๊กชิโร่เอ่ย
จักรพันธ์
ครับ
อุ้ยเยอะ
นักวงกรุงเทพเลยนะครับมี
ครับผม
เยอะเลย
ศิลปินดัง
อืมนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อชุดที่ผ่านมานะคะกับอัลบั้มชุดล่าสุดเนี่ยนะคะชุดที่ผ่านมาพี่แสนเอ่อบอกว่ามีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมในการเรื่องของการแต่งเพลงด้วีย
ๆครับ ครับ ครับผมก็ม มีดีไซน์การร้องการอะไรด้วยในห้องอัดครับคือ
อืม
ครับผม
ทางผู้ใหญ่เราก็ให้ โอกาสเราตรงนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็มีครูเพลงเยอะๆแต่ชุดนี้ก็มีแต่ครูเพลงดีๆที่เอาเพลงมาให้ผมนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วโดยส่วนตัวพี่แสนนะคะชอบสไตล์การอ่าดนตรีดีกว่าดนตรีชอบ
อืม
ครับ
สไตล์ไหนคะสไตล์นี้เลยหรือเปล่าเอ่ย
ก็สไตล์เอกลักษณ์ของตัวเราตัวผมเองก็คือสไตล์ร็อกเลยครับชุดครับเป็นร็อกเลยฮะเป็นร็อกชุด
เป็นร็อกเลยใช่ไหม
อืม
นี้ก็คือตรงกับตัวผมเองแล้วก็ทางโปรดิวเซอร์ทางครูเพลงก็มองว่าแสนคือต้องเนี่ยมามาเข้ากับ
ครับ
concept character ของแสน
ครับ
แบบเซอร์ผมยาวๆแบบชอบเล่นกีตาร์แบบ
อืม
ดิบๆหน่อยนะฮะ
อืมนะคะแล้วแนวอื่นล่ะคะพี่อย่างแนวลูกทุ่งจ๋าๆอะไรเงี้ยพอ
ครับผม
อืม
พอได้ไหม
ผมก็ร้องนะฮะ
อ่ะอยากฟัง
ลูกทุ่งหมอลำอะไรพวกนี้ผมร้องอยู่เมื่อก่อนเล่นใน ทำงานในผับเล่นหมดนะ
อืมอืม
อ่ะเอาสักนิดพี่
คือมันต้องมีมีหมดเลยลูกทุ่งหมอลำ
แต่ขอ
แบบ ลูกทุ่งจ๋าๆอ่า
ขอเป็นหมอลำ
หมอลำฮะ
หมอลำหมอลำดีกว่าอ่า
เออหมอลำ
แต่จำพอพอจำได้นิดๆหน่อยๆแต่แต่ชอบชอบร้องนะฮะเพ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
ลงนี้ก็
แต่บอกตามตรงนะผมกับฟังบ่ออกคือกันเนื้อพอมีพี่น้องแต่ว่าครับผมแต่ว่าเสียร่องฟังเบิง
เอาอีดีป่ะครับเออ ลองฟังเบิ่งนะครับเด้อลองพิมพ์ก่อนเพื่อว่าน้ำกันนะครับเนี่ย
ค่ะ
วันงานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพิรม ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง ประมาณนี้แหละครับ
โอ้โห
โอ้โห
มันดีอ่ะชอบ
พอร้องได้นะครับแต่ชอบเพลงนี้ของพี่นางนี้เพืราะ
อ
อื
ม
เป็นเพลงอีสานเลยที่โทษนะคือแบบดังโคตรๆอ่ะ
ม
ครับ
ดังทั่วประเทศทั่วโลกเลยเพลงนี้
ใช่
อืมโบราณสีดำว่าต้องมีแบบว่างานเลี้ยงนี่ต้องมีเนาะ
พี่นาง ต้องมีครับต้องมี
ต้องมีเพลงประจำ
และ
สีดำ
เลย
และมีสิ่งหนึ่งที่พี่สงสัยเป็นอย่างมากน้อง
ต้องมี
สงสัยอะไรคะพี่โก้
อ้อนเพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นที่พี่ฟังเนี่ยสำหรับเพลงไม่ว่าจะเป็นพลังใจหรือว่าคิดถึงเธอเพราะช่วงนั้นจะเป็นแนวล็อกสตริง
ค่ะ
แล้วอยากจะถามว่าพี่เนี่ย พลิกยังไงครับพลิกแนวมาเข้ามาสู่ในลูกทุ่งเพื่อชีวิตได้
ครับผมก็คือเมื่อก่อนก็ทำเอ่อเป็นเอ่อเป็นป๊อปร็อกนะครับชุดชุดแรกนะครับพลังใจเธอเท่านั้นคิดถึงเธอนะฮะก็
ได้ยังไง ครับ ครับ
เราก็ คือเมื่อก่อนเราเล่นทุกแนว
ครับ
เล่นทุกแนว ลูกทุ่งชีวิตร็อกหมอลำป๊อปร็อก
ครับ
แบบร็อกจ๋าเลยก็มีเล่นก็ตามสไตล์ของนักดนตรีนะฮะ
ครับ ครับ
ออกมาก็มาจากชุดหนึ่งชุดสองมาชุดนี้ก็ อ่าแสนตะกากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับบ้านหลังเก่าแกรมมี่โกลด์
ครับ
อ่า หายจากไปนานหกเจ็ดปีพี่ตีก็เลยเอ้ยเอาหากลิ่นอายของโคราชมาก่อน
อ
เพลงของโคราชมา
อืม
ืม
ก่อน แล้วก็ดนตรีก็เหมือนเหมือนเหมือนเดิมเหมือนเหมือนแสนนากา
ครับ
ออกมาพอได้ ดูทั่วมา คิดถึงดาเดอร์มาผมตัวเองเรื่องเด้อนะครับกับชุดแรกพอมาชุดสองฝนแล้วลืมเลย
ครับผม อ่า
อ้าวนี่มีคนรู้จักแล้วแสนแฟนเพลงโคราชก็ยังจำแสนได้
ค่ะ
ครับ
ผมว่าทั่วประเทศก็ยังจำแสนได้
ครับ
พอมาถึงชุดนี้ปั๊บพี่ตีก็อ้าวทีนี้ character ของแสนมา ป๊อปล็อกป๊อปมาล็อกมา ล็อกมาล็อกล็อกอ่าล็อกพันทุ่งนะฮะ
อืม ครับ
ผมก็เป็นล็อกพันทุ่งก็เลยมันเปลี่ยนกลับกลายขึ้นมาเรื่อยๆ
ฮะ
เลยเปลี่ยนมาเลยตอนนี้ก็คือมาเอกลักษณ์ของแสนนากาแล้วครับพี่โก้ตอนนี้ก็เอาเลยล็อกเลย
อื
ครับ
อืมค่ะต้องบอกว่าความร็อกนี่ค่อยๆเข้มข้นขึ้น
ม
ครับครับเข้มข้นขึ้นนะครับ
เรื่อยๆเลยเนาะอยู่จากนี้เสื้อหนังเลย
ใช่
ครับ
เน่
เมื่อเล่น
แต่พูดถึงในเรื่องล็อกนี่นะน้องอ้อน
ค่ะ
ฮะ
วันก่อนนี้พี่ก็ไปเจอ
เจออะไรคะพี่
เจอล็อกเหมือนกัน
ฮะ
ร็อกอะไรคะ
พอดีไปไปจอดรถอยู่ริมถนนเนี่ย
ตำรวจล็อกนะพี่ก็
โดนล็อกล้อ
<laughs> โดนล็อกล้อ
อันนั้นไหวไหมพี่ก็ไหวไหมเผลออย่าเผลอนะครับตรงนั้น
ไป
พี่โก้นี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะ นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะของของผลงานเพลงนั่นเองนะคะก็เป็นแนวที่ถนัดนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามีความเป็นร็อกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
ฮะ ใช่ ใช
ครับ
ตัวขอ่งตัวเองแล้วนะแล้วก็อัลบั้มต่อๆไปก็คงจะเป็นแนวนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมทีนี้ก็ยึดแนวนี้เลยนะฮะ
ยึดแนวนี้เลย
ครับ
นะคะก็อือฮึ
แล้ว มีสิ่งหนึ่งเพราะว่า พี่แสนเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงช้าและกินใจมากเพลงเร็วนี่แบบว่าโอ้โหสนุกสนาน
อืม
ครับ
อยากจะถามว่าพี่มีเทคนิคยังไงฮะในการที่ร้องเพลงแบบให้ให้คนฟังเนี่ยอินไปกับเพลงที่เราร้อง
ครับผมเหมือนเหมือนเราแสดงคอนเสิร์ตเราขึ้นเวทีนะแล้วก็เราต้องรู้ว่า
ค่ะ
ร้องเพลงช้า เราต้องสะกดคนให้อยู่
อื
ครับ
ม
สะกดคนให้อยู่แล้วก็ต้อง คือเสียงเราเราต้องเราต้องอินกับเพลงด้วยกับคนดูเราด้วยคือตรงนั้นเพลงช้า
ครับ ครับ
บางทีเขาก็เขาก็ปลื้มเพราะคนฟังเพลงเขาจะเขาจะฟังรู้ฟังดนตรีรู้ครับ
ครับ อ่า
พอมาเพลงสนุกเราก็ต้องเอาทำยังไงจะให้คนดิ้นกับเรา
อ่า
ให้คนดิ้นกับเราแล้วก็เอาตรงนี้ไปใส่ใจเขาใจเขาก็มาใส่ใจเราว่าถ้าเราเล่นเขาจะสนุกหรือเปล่าแล้วเราก็ต้องคิดด้วย
อืม
เขาเขาจะสนุกกับเราหรือเปล่าเขาจะรับ
ค่ะ
อืม
เพลงเพลงช้ากับเพลงไวนี่คนละพากันเลย
อืม
คือต้องอยู่บนเวทีเล่นกีตาร์เล่นมันต้องอ่าเพลงสนุกแล้วครับเพลงร็อกเพลงช้าก็คือมีบางบางครั้งนะผมเล่นบางทีเล่นคอนเสิร์ตก็มีนะในผับนะ
อืม ครับผม ครับ
พอเราพอร้องเพลงช้าเพลงนู้นเพลงนี้ก็ คนร้องไห้ก็มีคือ
โอ้อินตามเลย
อืม
เขาเขาอินตามตามที่เขาเขาเคยผ่านมาที่ว่าเขาเคยผ่านชีวิตตรงนี้มา
เนาะ ประสบการณ์จริง
ประสบการณ์จริงมาครับ
โอ้โหแต่จริงๆครับพี่ถ้าพูดถึงเรื่องร้องอินเลยเนี่ยน้องอ้อนเนี่ยครับ
อืมนะคะ ทำไมคะพี่
ครับ
วันก่อนนี้ไปร้องที่งานบวชงานที่หนึ่งฮะ
ครับ
ฮะ
คนร้องไห้ระงมเลยครับพี่
คนร้องตาม
ทำไมคะ
นะฮะเป็นไร
เพราะว่าเดินไปเหยียบเท้าเขาครับ
ไปเบรกกันดีกว่าโปรดิวเซอร์บอกว่ามุกนี้ไม่ไหวแล้วนะคะไปเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเจาะลึกถึงอัลบั้มล่าสุดของพี่แสนนากาสักครู่
ครับผม
ครับ
เดียวค่ะ
นานแล้วที่แถวนี้ไม่มีดอกไม้ ฟ้าไม่เคยสดใสสวยงามอย่างวันนี้ ตั้งแต่เธอเข้ามาในสายตาเธอไม่เคยออกไปจากใจฉันสบตาที่ไร รู้ไหมใจมันอยากบอกว่าฉันเป็นแฟนของเธอ
เธอทำให้แถวนี้กลายเป็นสวรรค์ เนื้อในอกสายฉันนับวันมันยิ่งเพ้ ดอกความรักมันบานเป็นชื่อเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอเธอรู้ไหม คำที่ยังไม่เคยพูดไปอย่าตอบว่าฉันเป็นแฟนของเธอ ฉันเป็นแฟนเธอแล้วเธอเป็นแฟนใคร ถามสักคำได้ไหม ใครเป็นแฟนเธอ ถ้าว่ายังไม่มี ถ้ายังหาไม่เจอใครคนนั้นของเธอ ก็อย่าลืมตรงนี้ยังมีอีกคน มีแจกันที่ยังไม่มีดอกไม้ ฝันฝันว่าดอกไม้ต้องการมีแจกัน ก็เธอสวยอย่างนี้น่าดูแลอยากเป็นคน take care เธอทุกวัน อยากให้รอยยิ้มที่เธอให้กันมันแปลว่าฉันเป็นแฟนของเธอ ฉันเป็นแฟนเธอแล้วเธอเป็นแฟนใคร ถามสักคำได้ไหม ใครเป็นแฟนเธอ ถ้าว่ายังไม่มี ถ้ายังหาไม่เจอใครคนนั้นของเธอ ก็อย่าลืมตรงนี้ยังมีอีกคน ฉันเป็นแฟนเธอแล้วเธอเป็นแฟนใครถามสักคำได้ไหม ใครเป็นแฟนเธอ ถ้าว่ายังไม่มี ถ้ายังหาไม่เจอใครคนนั้นของเธอ ก็อย่าลืมว่าฉันเป็นแฟนเธอแล้ว เธอเป็นแฟนใครถามสักคำได้ไหม ใครเป็นแฟนเธอ ถ้าว่ายังไม่ถ้าว่ายังถ้ายังหาไม่เจอใครคนนั้นของเธอ ก็อย่าลืมตรงนี้ยังมีอีกคน